พี่ปรับเสียงวอลนะพี่เปาอย่าลืมนะ
เดี๋ยว
แล้วพี่ตู้แดงพี่
เปาสวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับ
บ๊อบมาถึงเราบอกนะ
ได้ได้ได้มาแล้วพี่
พี่เปาดีครับพี่
ไอ้กูเจอมันอยู่ลูกส้มบอลส้มบอลส้มเดินหน้ามาอีกหน่อย
บอลส้มใช่ไหมรอพี่เปาแล้ว
ขับตามกูมา
รอ
ได้ไอ้แซฟ โอ้มันถอยไปแล้วไอ้เหี้ย
มันรู้พี่มันรู้มันเห็นแล้ว
เอามันเห็นแล้ว ตั้งด่านรอ นู้นใช่ไหมไอ้ดำๆนั่นใช่ไหม
มันจะเอากู
เนี่ยรออยู่
เป่ามาแล้วเนี่ยเหมือนเก่งอ่ะไอ้คุย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป
ใครเหม่อปะ
เข้าน้ำมาถึงหมดยังใครที่ไปเข้าน้ำเมื่อกี้
ไปเลยไปทิมไปทิมไปเร็ว
อยู่
ไปเลย
พร้อม
ไปเลยไปเลย กบทิมเลยกบใหม่ทิมเพื่อนแข่งอ่ะ
เอานำหน้า
พี่เปาพี่ในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ขอคำพูดให้กำลังใจ
เยี่ยมมันเหรอ
มึงฟังกูนะบ้านเราคือทางที่เราไปนะเคป่ะ
เฮ้ยมันมาชนเหมือนกันมันมาชนเหมือนกัน
มันชน
เล่นฝั่งเดียว
เล่นเลนซ้ายเล่นเลนซ้ายเลนซ้ายเลนซ้าย
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
เล่นเลนซ้ายเล่นเลนซ้าย
เล่นเลนซ้ายไป
กูโคตรบางเลยว่ะไอ้เหี้ย
ด้วยดูเพื่อนด้วย
ไอ้ดูรถนะเว้ยพี่คุยนะเว้ย
แดงนะกบแดงนะกบแดงนะ
เฮ้ยระวังระวังมันแคสเปล่าไอ้เนี่ยมีคนแคสเปล่า
ระวังนะระวังนะระวังนะ
มาลงมาลง
เลนซ้ายเล่นเลนซ้ายเล่นเลนซ้าย
ข้างในเนี่ยดูเพื่อนข้างในด้วย
เลนซ้ายเลนซ้าย
เริ่มลงแล้วนะมันเริ่มลงแล้วนะมันเริ่มลงแล้วนะ
เริ่มลงเริ่มลง
หนูเข้าไปป่ะน่ะ
เล่นเลนซ้ายพอนะเล่นเลนซ้ายพอนะ
เลนโซนเดียวกันลงโซนเดียวกันพี่โซนซ้ายโซนซ้ายลงโซนเดียวกัน
เฮ้ยมึงต้องลงแล้วต้องลงแล้ว
มันดันมันดันมามันดันมา ดันขึ้นมาหน่อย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 เพื่อนดันขึ้นมาดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยดันมาขึ้นมาโซนข้างหน้าหน่อยเพื่อน
ยิงโดนยิงโดนยิง
ตัวหลังให้
เอากาวโซนเอาโก้มากลาง
ดันไปหน่อยดันไปหน่อยเพื่อนดันไปหน่อยเพื่อนดันอยู่เพื่อนดันอยู่เพื่อนยันอยู่
JK เล่นด้วยเหรอ JK JK ดันขึ้นมา JK ดันขึ้น JK ดันขึ้นมา JK ดันขึ้นมา JK ดันขึ้นมา JK JK ช่วยเพื่อนด้วย JK JK ช่วยเพื่อนหน่อย JK ช่วยเพื่อนหน่อย JK ช่วยเพื่อนหน่อย JK JK ช่วยเพื่อนหน่อย JK ช่วยเพื่อน
ลูกโป่งลูกโป่งชิโร่ลูกโป่ง
JK JK ช่วยเพื่อนหน่อย JK JK ช่วยเพื่อนหน่อย JK ช่วยเพื่อนหน่อย JK
ไทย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 
สวยเลย
เจลูกไทยอยู่
แทง
ยุบเบก JK
มา JK จะคืนแล้ว JK กับตัวชุบไว้กับตัวชุบไว้หมดเจกับตัวชุบไว้หมด
ไปมันไม่มีเหี้ยหรอก
เฮ้ยปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
เจเคปิดตัวชุบเจเค
สวย
ตายเหี้ยเลย
สวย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 มึง
ตัวชุบเยอะตัวชุบเยอะ
ปิดตัวชุบเยอะเสียงไอ้สัตว์ไม่ได้
ตัวชุบเยอะเจเคมึงโฟกัสจะหมดแล้วมึงใส่มันมันจะหมดแล้ว
มันด่าไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
สวยเวทีมีสวยสวยเวทีไม่มีใครหยุดมึงอยู่สวย สวย
ใจเย็นมันจะตายหมดแล้วมันจะตายหมดแล้ว
มันจะหมดมันจะหมดเยอะ
เล่นเต็มกู ปิดตัวชุบปิดตัวชุบเยอะปิดตัวชุบเยอะปิดตัวชุบเยอะ
มึงลั่นหน่อยลั่นหน่อยลั่นหน่อยเอาเสียงกบมาหน่อยเอาเสียงกบมาหน่อย เอาเสียงกบเอาเสียงกบมาหน่อยเอาเสียงกบมาหน่อย
แล้วจะหมดแล้วมึงเล่นไม่ก่อนเลยไม่ต้องไล่พี่ไม่ต้องไล่สุดไม่ต้องสุดขนาดนั้นพี่มึงเล่นไม่ก่อนเลยมึงเล่นไม่ก่อนเลย
ยังกา
ตายเยี่ยมสิ
ผู้หญิงตัวชุบจัดไอ้เหี้ย
เอาเนี่ยเอาอีนี่เนี่ยเอาอีนี่มึงเอาอีนี่ดิ มึงเอาอีนี่มึงเอาอีนี่
เอามานี่เนี่ยมึงเอามานี่
สวยเอาดิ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 
ยังกามันไหนเสียงไหนไอ้คุย
เอาอีนี่เนี่ย อีฟรี อีจัด
ยังดี
เงียบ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 เจ๊เคเงียบเจ๊เคเงียบก่อน เอาโฟกัสก่อนมึงโฟกัสก่อนมึงเล่นก่อนมึงกืนแล้วมันกระจอกจัดเลยไอ้เหี้ย
ยิงหน่อย ยิงสวย
เฮ้ย
ไม่ต้องไล่ไปเยอะนะไม่ต้องไล่
หอก หอกเลยหอกเลยหอกเลย
กูเบซีไอ้สัตว์กูเบซีมึงจำชื่ออะไรกูเบซีไอ้คุย
ห่อด้วยไป
เฮ้ยมึงว่ารู้มือบ้างบาเลเดอร์ผ่านทางมาเขารู้มือไหมวะ
พอแล้วเพื่อน
ไอ้พวกบาเลเดอร์
เฮ้ยห่อก่อนห่อก่อนรีบห่อก่อนไอ้เหี้ยที่บอก
มันเดิมใต้ดินคนดังเหมือนเดิมไอ้คุย
มันจะไม่
แต่มึง
คอด้วย
ฟังไม่ดี
ฟังได้ห่อด้วยช่วย
เฮ้ย มึงบอกให้เข้าวอกันดิ
สองคนระวังมัน
มึงอย่าเพิ่งบ้าพอก่อน
บนรูนมีคนหนึ่งนะ
รีบออกมันหนีได้
พาแต่พา